สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ deck ผู้ชายแมนๆเล่นกันนะฮะออลขึ้นเลยเหรอ ชาโดว์พาลาดินสายแม่มดนะครับสาย witch หรือสาย witch ดำหรือสายแม่มดดำหรือแล้วแต่จะเรียกนะฮะก็อย่างที่บอกนะสายผู้ชายแมนๆเล่นกันนะฮะก็ เป็นสายใหม่ในชุด VSS 10 vss 09 เนาะกับหรือของไทยก็คือออกใน myturnz นะฮะก็จะมีออกมา 3 ใบก็จะมีเกรด3เกรด2แล้วก็เกรด1อย่างละ 1 ใบตอนที่คุณพ่ออัดคลิปเนี่ย ในเว็บ myturnz ยังไม่ลงถ้าลงคุณพ่อจะแปะใน community ให้เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ลองไปติดต่อสอบถามร้านการ์ด Official ใกล้บ้านดูนะครับว่าเขายังมี spare หรือมีเก็บไว้หรือเปล่าซึ่ง ชุดหนึ่งในเว็บ myturnz อยู่ชุดละ100 บาทถ้าอยู่ที่ร้านจะขายอยู่ที่ประมาณ120ไม่เกินนี้ถ้าเจอราคาแพงกว่านี้ชุดละก็คือ เกรด3 4ใบ120นะหรือ100 บาทนะครับถ้าเกินกว่านี้คุณพ่อแนะนำว่าให้รอในเว็บ myturnz ซึ่งน่าจะสัก อาทิตย์2อาทิตย์น่าจะลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้แล้วราคามันไม่ได้เกิน120อะไรพวกนี้ก็อ่ะช่วยร้านไปถือซะว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟให้ร้านนั่นเองนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยเนาะอันจริงๆ deck นี้มัน มีอะไรพูดไม่ค่อยเยอะเพราะว่า เท่าที่ลองมาตอนแรกคุณพ่อลองจัดแม่มดล้วนดูแหละ ไม่ work ไม่ work เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ deck นี้มันเล่นได้และเล่นได้ดีขึ้นก็คือโครงจำไลท์ของ Shadow Paladin นั่นเองนะฮะ ตัวเริ่มใช้เป็นตัวเริ่มใครก็ได้เนาะขี้เกียจหาก็เลยเอาฟูลเบลมันอยู่ใกล้มือนั่นเอง เกรด3นะครับตัวเล่นหลักของ deck นะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะมันเป็น deck แม่มดนะฮะก็จะเป็นแม่มดเจ้าเสน่ห์เฟียน่านะครับ 13,000 มี force active vanguard once per turn blast 1 retire rear guard 2ใบค้นหา เฟมมี่เกรด2เมื่อกี้ จากมือหรือจากกองไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear ถ้าหาจากกองสับกองด้วยและตัวที่ call ลงมาจะกลายเป็น vanguard หมายความว่าเฟมมี่ลงมาปุ๊บมันจะเช็ค drive ได้นั่นเองก็เช็คได้1 drive เพราะว่าเกรด2สามารถเช็คได้1 drive นั่นเองนะฮะ skill 1 continue vanguard ใน turn เรา vanguard ทั้งหมดของเราจะบวกพลัง 5,000 ต่อการ์ดเกรด0ทุกๆ1ใบของในสนามคู่แข่ง skill ล่างเนี่ยมันซักกับ skill บนถ้าเฟมมี่เนี่ย มันลงมาจาก skill ของ skill บนใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะเป็น vanguard 2ตัวในช่อง rear 1ตัวแล้วก็ในช่อง van 1ตัว skill ล่างบอกว่า vanguard ทั้งหมดของเราจะบวกพลัง ตามการ์ดเกรด0ในสนามคู่แข่งถ้าสมมติมี2ใบเฟมมี่กับ เฟียน่าจะบวกตัวละ10,000ถ้ามีใบเดียวก็บวกตัวละ5,000ถ้าเกิดว่าทำให้สองข้างเนี้ยมันแรงมากๆถ้าเราสามารถพังบอร์ดเขาโดยการเอาเกรด0มาลงเยอะๆได้นั่นเองนะฮะ ใส่ไว้4ใบเนาะเป็นท่าเล่นหลักของ deck นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนี้คุณพ่อบอกว่ามันเป็น deck โคลง jump ride เพราะฉะนั้นคุณพ่อจึงจะใส่เป็น Phantom Blaster Dragon ไว้2ใบนะครับ หลายๆคนอาจจะใส่ใบเดียวใช่ไหมหลายๆคนอาจจะบอกว่าคุณพ่อครับใส่ใบเดียวก็พอมั้งซึ่งคุณพ่ออ่ะเผื่อเหลือเพื่อขาดเอาจริงๆเกรด1กับเกรด2คุณพ่อใส่อย่างละใบเพราะว่า มันเล่นต้นเกมมันจั่วขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาก็ตามมันก็พอแล้วแต่ว่าไอ้ Phantom เนี่ยอย่างนั้นมันต้องลง turn ที่2หรือ3เพราะฉะนั้น ถ้าไอเนี่ยมันตก dam ไปสักหนึ่งเนี่ยหรือมันขึ้นมือแล้วใส่ใบเดียวอย่างเงี้ยมันจะยากเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวไม่เหมือนกับแม่มดเกรด1กับไอ้เจ้ามังกรเกรด2ที่มันสามารถลงจากมือมาในสนามได้ แต่ไอเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง superior ride จากกองเท่านั้นเพราะฉะนั้น ใส่ไว้2ใบเชื่อคุณพ่อเถอะว่า2ใบเพราะที่มันเหลือแบบเหลือนะเหลือไว้วิ่งเล่นได้นั่นเองนะฮะPhantom Blaster Dragon นะครับ 13,000 มี Force Active Vanguard Counter Blast 1 retire rear guard เรา3ใบคู่แข่ง retire rear guard 3ใบ ตัวมันบวก 15,000 บวก cri อีก skill Active Vanguard มาเพิ่มเหมือนกันนะครับถ้าใน damage zone คู่แข่งมีการ์ด damage zone มี4ใบหรือมากกว่า เอ้ย เออใช่ ถ้า damage zone คู่แข่งมี4ใบหรือต่ำกว่าไม่ใช่มากกว่าสิแล้วก็ไม่มี rear guard ในสนามเลยนะครับ soul blast เกรด3 1ใบยิง1 dam เนาะก็ ยิงจาก4ไป5ไม่ได้ ได้สิยิงจาก5ไป6ไม่ได้เฉยๆเนาะใส่ไว้คู่นึง อีกใบหนึ่งใส่ไว้เผื่อแบบหลุดหมดทุกอย่างแล้วไม่รู้จะหลุดไม่มีอะไรจะเล่นแล้วหรือว่าท้ายเกมจัดๆแล้วนนที่แบบในหลุมมีเกรด1เยอะๆก็เลยใส่เป็น คาเลตซอสดากอนไว้1ใบนั่นเองนะฮะ ติดไว้เผื่อใช้อันจริงๆถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นปัญหาก็ไปใส่เกรดอื่นเพิ่มเกรด1ก็ได้เกรด2ก็ได้เพิ่มเอานะ คาเลตซอสนะฮะ13,000มี force auto van เมื่อลงสนามเปิด top deck 3ใบ เอา ส่งการ์ดเกรด1ทั้งหมดลง drop zone แล้วตัวมันจะบวก 10,000 ต่อ 1 ใบ อีก skill หนึ่ง auto vanguard เหมือนกัน once per turn เมื่อจบการต่อสู้อย่างนี้โจมตี van blast 1เอาเกรด1จากใน drop zone 7ใบไปบายลุกตัวมันเลยได้-1เนาะก็อย่างที่บอกมันเป็นตัวถ้าเล่นแบบฉุกเฉินหรือแบบ ขึ้นมือมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแค่คาเลตขึ้นมาใบเดียวเงี้ยก็อ่ะเล่นคาเลตไป จบๆนะฮะ เกรด2แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้องใส่เฟมมี่เพราะว่ามันเล่นคู่กับเฟียนาเนาะ10,000ชีวพันธ์ Active Vanguard once per turn soul blast 1ใบ คู่แข่งเลือกการ์ดเกรด0จาก drop ของตัวเอง2ใบ แล้ว call 2ใบใช่ไหม แล้วก็ call ลงช่อง rear ที่มี unit เกรด1หรือสูงกว่าอยู่ แล้วก็ถ้าลง1ใบหรือมากกว่า ตัวมันบวก1 drive นั่นเองนะครับ ก็ทำไมถึงบอกว่าเป็น skill van หมายถึงว่ามันสามารถอยู่ในช่อง van แล้วกด soul blast 1แล้วก็ถ้าคู่แข่งแบบการ์ดเกรด0ไปเยอะแล้วเขามีการลงมาตีอย่างเงี้ยแห่นั่นแหละ เราก็สามารถเอาให้เขาเอาเกรด0 2ใบมาทับเกรด1หรือสูงกว่าได้ อาจจะทับหน้าหลังก็ได้ แต่ว่าแล้วถ้ามันอยู่ช่อง rear ล่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มาจาก skill เฟียน่า เฟมมี่จะกลายเป็น vanguard หมายความว่า skill ของเฟมมี่ก็จะติดด้วยเฟมอ่ะกิน2ใบครับ call skill ก็จะติดเพราะมันเป็น vanguard vanguard 2ช่อง skill ในช่อง van ของเจ้านี้ก็จะติดก็ soul blast 1แล้วก็ call 2ตัวเหมือนเดิมอยู่ดีนั่นเอง ใส่ไว้4ใบเนาะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ง่ายขึ้นนะฮะคุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่เป็น เลียฟาไว้4ใบนะครับกับ10,000ชีวพันธ์ auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1หาเกต1 1ใบ call ลงช่อง rear แบบ easy ง่ายๆ นั่นเองนะฮะ Blaster Dark 1ใบนะครับเอามาเล่นท่า Superior Light เนาะก็10,000ชีวพันธ์ auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1คู่แข่งเลือก rear 1ตัว retire อีก skill 1 Active Vanguard once per turn ถ้าคู่แข่งไม่มี rear ในสนามเลยทิ้งมือ1ใบบวก drive นั่นเอง ไม่ได้ใช้นะส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ blast 1ยิงง่ายๆเนาะ แล้วก็ตัวหา Blaster Dark นั่นเองนะครับก็ Damhoop Dragon 5,000 shield หมื่นเอ้ย5,000 shield 5,000 Continue rear guard ถ้า vanguard เราติด Blaster บวกพลัง 5,000 ไม่ได้ใช้ skill ล่างใช้อย่างเดียวนะครับ Active rear guard วัน soul blast 1 retire ตัวมันหา Blaster Dark ขึ้นมือก็นั่นแหละนะฮะ เอามาหา Blaster Dark เกรด1นะครับ เป็นใส่จะเยอะหน่อยเนาะก็ใบแรกเป็นตัวใหม่เลยนะฮะ ลูบ้า8,000 shield หมื่นนะครับ auto rear guard เมื่อ skill auto rear guard เมื่อลง counter blast 2เอา normal unit ที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่าจาก drop 1ใบยัดใต้กอง จั่ว1 skill counter blast เนี่ยจะลดลง1 counter blast ต่อการ์ดเกรด0ในสนามคู่แข่ง1ใบหมายความว่าถ้าคู่แข่งมี rear guard ที่เป็นเกรด0 2ใบ ลงมาเก็บหลุมที่เป็น normal unit เกรด2หรือสูงกว่ากลับใต้กองและจั่วเลย ง่าย เก่งและง่าย ทำให้เราวนเฟียนาได้สำคัญเอ้ยไม่ใช่เฟียนาสิเฟมมี่ได้ เพราะว่าเฟมมี่มันจำเป็นที่จะต้องโดดมา ทุก turn ถ้าทำได้ก็จะดีนั่นเอง ใส่ตัว Superior Light Phantom นะครับ ก็เวนเด้5,000 shield หมื่น Active rear guard ถ้า vanguard เป็น Blaster Dark soul blast retire ตัวมัน ค้นหาการ์ด Phantom Blaster Dragon จากกองลงมา Superior Ride ในช่อง van skill auto จะหาย แล้วก็แน่นอนนะฮะ deck นี้ใส่เนวาน4ใบนะครับ5,000 shield หมื่น Active rear guard จับตัวมันนอน ค้นหาการ์ดที่พลัง 5,000 จากกองไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear แล้วก็ skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนั่นเอง คุณพ่อใส่เป็นนกฮูกนะ2ใบนะครับ ก็อบิซันโอมันใช้ง่ายง่ายมันใช้เงื่อนไขคือมันใช้ง่ายกว่าเจ้า Berserk ปีกดำอ่ะ ไอ้นี่มันบอกว่า ลงสนาม blast หนึ่งจั่ว ถ้าเราเป็นเกรดเดียวกับคู่แข่ง soul blast แทนได้ก็ยังไงก็คือเอามาให้เฟมมี่เฟียน่ากินอยู่แล้วเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นตัวตีอยู่แล้ว เป็นตัวที่เอามาถูกกิน แล้วก็ใส่เปิดหา3-4ใบนะครับ อันจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะหรือจะลดลงมาก็ได้ ถ้าจะลดลงมาแนะนำว่า ให้ไปใส่เป็น ชาลอน แต่ว่า ชาลอนกับ deck เนี้ยมันมีการเรียกน้อยไม่เหมือนกับลูอาร์ตที่เรียกเยอะ ชาลอน skill มันจะติดได้จาก เรียฟาวตัวเดียว เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ไอ้นี่ก็ได้ หรือถ้าอยากหงาย dam จริง ๆ ก็คือไปถอดเอา คาเลตออก หรือจะลดอันนี้ลงมาหนึ่งใบแล้วไปใส่เป็นเคิร์ดแลนเซอร์แทนเหมือนเดิม ก็มาทับอีกา ไม่ใช่อีกาสิ ทับนกฮูก ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าที่เล่นดูไม่มีหงาย dam เลยก็ถือว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้ปกตินะ เพราะว่ามันใช้ประมาณ1 dam 1 dam แค่ turn ละ1 dam เองอะ นอกจากเพราะว่าพวกเนี้ยมันใช้ soul blast แทนอยู่แล้ว แล้วเรียฟาวมันไม่ได้ขึ้นทุกตาไง เพราะฉะนั้นมันใช้ dam ไม่ค่อยเยอะ เอาจริงๆ deck นี้ใช้ dam ไม่ค่อยเยอะ เปิด5 3นะครับ ลง van rear จากมือเปิด deck 5ใบเกรด3 1ใบขึ้นมือ ถ้าหยิบทิ้งมือ1ใบ ที่เหลือก็กองสับ อีก skill หนึ่ง continue van rear ถ้าใน turn เรา ถ้าเรามีการ์ดเกรด1ระดับโซน3ใบหรือมากกว่าบวกพลัง 5,000 เนาะ trigger อันนี้คุณพ่อใช้เป็น draw 3ใบนะฮะ draw PG 3แล้วก็ cri Sentinel 1ใบนะครับ เพราะว่า deck นี้อยากมันมีการเช็ค drive คือ3 drive เพราะฉะนั้นคุณพ่อคิดว่ามันแบก trigger แบก cri ค่อนข้างจะดุ เพราะฉะนั้นเลยใส่เป็น เท่ากับใส่ cri 10ใบนั่นแหละ cri ธรรมดา9 cri Sentinel 1นะฮะ แล้วก็ใส่เป็นฮิว4ใบเนาะ ตามนี้เลยนะฮะ ลูกเล่น deck นี้จริงๆก็คือไม่มีอะไรมากเลย ต้นเกมก็คือเล่นท่า จำไหล คือท่าที่เก่งที่สุดของมันแล้วคือท่าจำไหล ก็เหมือนเดิมเนาะ ride หนึ่ง ride เป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่เนมาน นอกจากมีเนมานสองใบ แล้วก็ลงเนมาน เนมานบิด บิดหนึ่ง มือมีอะไร มือมีเวนเด้ไหม ถ้ามือมีเวนเด้ไม่ต้องหา อีกตัวเลือกหนึ่งมือบัตเตอร์ดาร์กไหม ปกติแล้วจะไม่มีบัตเตอร์ดาร์กเพราะฉะนั้นคุณก็ไปหาเจ้านี่มาก่อน skill ครับ soul blast หนึ่ง retire หาบัตดาร์กขึ้นมือ แล้วก็ผ่าน turn แล้วก็ขึ้น turn 2 stand ครับ จั่ว ride เป็น Buster Dark skill เนวานบิด หาเวนเด้ เล่นอยู่แค่เนี้ย ถ้ามีจากมือก็ถ้ามีจากมือก็บิดเป็นตัวอื่นแทน ก็ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด2ก็ไปหานกฮูก ถ้าคู่แข่งไม่ใช่เกรด2ก็ไปหาเนมายสักใบหนึ่งก็ได้ง่ายๆ หรือถ้าไม่มีเบนเด้ก็ต้องหาเวนเด้นะ skill เวนเด้ครับ soul blast retire superior ride เป็น Phantom Blaster Dragon Imaginary Gift force force ข้างไหมก็ได้ van ยังไงเช็คได้ได้อยู่แล้วเนาะก็ force ข้าง แล้วก็ลงมี blast เหลือไหมถ้ามี blast เหลือคุณก็ลงเป็น เรียฟาวมาก็ได้ blast 1 call เกรด1จากกองก็อาจจะ call เป็นเจ้านี่ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเกรด1ประมาณ2ใบ ถ้าเรามีการการ์ดก็มี3ใบก็ได้ง่ายๆ หรือถ้าเราเกรดชนกับ van คู่แข่ง คุณอาจจะ call เป็นอย่างนี้ก็ได้เรียฟาวมาข้างนี้ ไอ้นี่มาข้างนี้ ถ้าสมมติคู่แข่งเป็นเกรด3เหมือนกันคุณก็ soul blast เป็น Buster Dark แล้วก็จั่ว ซึ่งปกติอาจจะไม่ใช่ อาจจะ counter blast แทน อาจจะไซส์2 blast อาจจะเปลืองอาจจะเป็นเจ้านี่ง่ายๆเรฟาตีหมื่นถ้าเกรด2ก็ชนก็ขอ5บาท 13,000 2 ได้แล้วก็แล้วแต่หลุม ถ้าหลุมไม่มีก็18,000เช็คได้ก็เป็น2838แค่นี้แล้วก็ ขึ้น turn ใหม่ ก็จะ ride เป็นแน่นอนนะครับ หลังจากนี้ไปก็คือจะไม่เล่นพวกนี้แล้ว ก็จะ ride เป็น เฟียนาแทนเนาะ Imaginary Gift Force ให้ van ก็ได้ หรือจะให้ข้างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะฮะ อ่ะ skill ของเนวานบิดก่อน หาหนึ่งคนอาจจะหานกฮูก ถ้าเกรดชนยังไงยังไงอย่างเงี้ยเกรดมันชนกับคู่แข่งอยู่แล้ว อาจจะหานกฮูกมาก็ได้ อ่ะ skill นกฮูกครับ อาจจะลงมาฝั่งนี้ skill นกฮูก soul blast 1จั่ว แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ skill van ครับ counter blast 1กิน2ก็อาจจะกินคู่นี้ไปเลยก็ได้ง่าย ๆ แล้วก็หาเฟียน่า ไม่ใช่เฟียน่าสิ เฟมมี่ จากกอง เฟมมี่จะกลายเป็น vanguard แล้วก็ที่เหลือก็ถ้ามี call อีกก็จะ call ถ้ามีแบบสมมติอาจจะมีอีกหนึ่งใบอาจจะ call ไปตรงนี้ เพราะมันใช้ไม่ได้แล้วนะแล้วก็ skill เฟมมี่ soul blast 1คู่แข่งเอา drop 2ใบมา ก็เอา drop 2ใบมา สมมติมีทั้งคู่ก็จะกลายเป็นบวกหมื่นบวกหมื่น เพราะว่าตอนนี้เป็นตัวนี้เป็น van ในจนจบ turn มีหลุม5ใบแล้วในหลุม3ใบแล้วบวก5,000ข้างนี้เรารับ crit ก็เล่นเหมือนกับ deck Blaster Exceed van ตีเช็ค2 drive ลงข้าง เฟมมี่ตี จะออกที่13 23 33 43 โคตรแรง ลงข้าง เช็คได้ ถ้าแข่งมีเกรด0 2ใบก็เช็คได้2 drive ถ้ามีเกรด0 1ใบหรือต่ำกว่า ก็คือมี1ใบหรือน้อยกว่า เช็คได้ drive เดียว แล้วก็ตี แค่เนี้ย เล่นอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ ride ใหม่ ride ใหม่ ride ใหม่ไปเรื่อยๆเฟมมี่พยายามให้มันเสร็จทิ้งไปเพราะว่า turn หน้าไม่มี skill แล้ว turn หน้าเป็นแค่วานิลา10,000เพราะฉะนั้นเสร็จทิ้งไปได้แล้วก็ อ่ะเข้า turn ใหม่ สมมติว่าไม่มีสมมติว่ามี ride ใหม่ เมื่อกี้เราเล่นแบบใช้ soul แบบเต็มที่เลยนะ อ่ะสมมติมี ride ใหม่ มันเช็ค3-4ได้สมมติคน ride ได้อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ใช้ skill call เป็นตัวนี้ skill ครับ เก็บหลุมผมก็เก็บเฟมมี่เนี่ยง่ายๆเกาใต้กอง ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ได้ call ทับก็จะมีเกรด 0 2ใบเพราะฉะนั้นได้จั่ว1ฟรีเก็บ1จั่ว1ฟรีแล้วกด skill van เลยครับ กิน2อาจจะกินตัวนี้ไปก็ได้ หรืออาจจะกินอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าเก็บอันนี้ไว้กินอันนี้ดีกว่า แล้วก็หาเฟมมี่จากกองครับ ตุ้ม อ่ะเฟมมี่ skill soul blast 1ขอเกรด 0ที่2ใบเนาะ แล้วก็ข้างนี้ก็ไปลงตัวมาช่วยตีอ่ะอย่างแพนทอมเนี่ยก็ลงมาตีไปเลยไม่ได้ใช้แล้ว ก็บิด หารีดกองอีกทีนึงก็ได้อ่ะบิดเป็น5,000 5,000อาจจะบิดเป็นเจ้านี่รีดกองมาเฉยๆไม่มีอะไร แค่นี้ เพื่อที่จะได้มี trigger หรือว่ามีการ์ดที่อยากได้อย่างเกรด3มา ride ทุก turn ก็จะสบายๆหน่อยอ่ะสมมุติว่ามีเกรด 0 4ใบแล้วคราวนี้แหละก็จะบันเทิงจัดๆนะฮะ โคตรแรงข้างนี้เรารับ trig อันนี้เป็น vanguard แล้วเพราะฉะนั้น2 life กับ2 life 2รอบอ่ะ18 28 38 48เช็คอาจจะคีพลังนี่ก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันถ้าสมมติเขายืน4 dam แล้วเช็คได้คีนี่พลังนี่มันค่อนข้างจะโหด อันนี้จะเป็นอันนี้บวกอีก5,000 13 23 33 43 53 53 2คีเช็ค trigger ลงนี่หมด อันนี้จะเมื่อกี้ได้1 trigger ใช่ไหมสมมตินี่ได้อีก1 trigger ก็จะเป็น20,000 33 2คลิอย่างเงี้ยโคตรจะแรงนะ ก็เท่านั้นเนาะก็จะมีลูกเล่นอยู่แค่เนี้ยเพราะว่าถ้าไปใส่โครงแม่มดล้วนๆเลยแบบไม่ได้ใส่โครงจำไหลมา มันจะเป็น deck ที่แบบ5 บาท 10 บาทป๊อแปะตอแตะงองแงะ ทำอะไรไม่ได้เลย คือจริงๆกลายเป็นว่าโครงจำเนี่ยมันทำให้ deck เนี้ยเล่นได้ ถ้าไม่มีโครงจำคุณพ่อแนะนำถ้าไม่แบบไม่มีของโครงจำเลยก็คือของไอ ในชุดลูอาร์ตอ่ะคุณพ่อแนะนำว่า เอาจริงๆนะ เล่นยากยากมาก ยากแบบยากมากเลยเพราะว่า มันก็เล่นได้อะมันเล่นได้มันไม่สนุกมันไม่สนุกเลยแล้วมันไม่เก่งมันคือแบบ วันนี้พร้อมจะแพ้ตลอดเวลามันแปลกๆอ่ะ เพราะว่าตัวติดแม่มดมันจะเล่นเป็น theme deck ก็ยากเพราะตัวติดแม่มดมันไม่เก่ง มันมีตัวในทีดีอย่างเงี้ย <laughs> จะเอาอะไรมาสู้ แล้วก็อะไรอีกอะ พวก promo มันก็ไม่ได้ซับแม่มดเลยอ่ะมันซับบัตเตอร์ดาร์กเนี่ยแม่มดตัวเก่าก็ซับศูนย์ซับ promo มันมี promo ของแม่มดที่ออกมาในภาค V นะ แต่ว่ามันซับศูนย์ในสนามเรา มันจะบัตหนึ่งหาคอเกตศูนย์จากกองก็คือไปเล่นกับพรีเมียม แทน เพราะฉะนั้นมันเลยยากยากที่จะมาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้เล่นกับโครงจำไรค่อนข้างดีที่สุดนะครับ โอเคนะ deck นี้มันก็มีอยู่แค่นี้มันเป็น deck หวดอะ deck ตี deck combo มันก็มีอยู่แค่ combo เดียวก็คือคู่เนี้ยที่เหลือก็คือเป็นโครงจำไร combo จำไรกับ combo แม่มดคู่นะฮะ ก็น่าจะไม่งงกับโครงนี้เนาะมันก็เป็นโครงที่เอาจริงๆก็คือเล่นง่าย deck มันเล่นง่ายมากๆก็คือ ถ้าคุณจำอะไรได้ก็เก่งเท่านั้นแหละ ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้คุณก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย <laughs> โอเคนะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็น ชิรายุกิชิรายุกินะครับ ก็มารอชมนะฮะชิรายุกิล้วนนะ คุณพ่อบอกไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้ว สวัสดีครับ